สาผู้ฟังหมอ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ชลบุรีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ว่ามียาดำมีน้องๆในค่ายหลายคน
ก็คือช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ25
เราสูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ56 56 57
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็เดินบู๊ครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรดำ
ครับผม
ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคย
นี่ไฟต์แรก
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาป่ะ
ก็ดูก็ต่อย
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
มือหมัดครับ
แล้ว อย่างล่าสุดเปิดโควิดนี่เราได้ต่อยบ้างยัง
อย่างต่อยตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ๋อเราหยุดไปกี่เดือนเนี่ย
5 เดือน
แต่ก็เรื่องร่างกายไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
สมบูรณ์ 100% อย่างไฟต์นี้เราคิดว่าน้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
ไม่รู้น่าจะพอดีหรือเปล่าไม่
เอาแบบมาสบายๆใช่ไหม
ครับผม
ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
เนี่ยผมลบสองอ่ะเนี่ยผมลบเลย
แล้วอย่างเราต่อยไว้ล่าสุดเลยที่ต่อยแล้วหยุดไปเนี่ยวันนั้นต่อยไว้ใครจำได้ปะ จำไม่ได้
แต่พอสีหรือเปล่า
จำไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆหมดได้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อย
จำไม่ได้
จำไม่ได้นะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดตากครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราไปนิดนะ
วันนี้ก็สู้เต็มที่ครับ
มาเต็มที่แน่นอนถึงจะหยุดไปนานแต่ร่างกาย
เป็นกำลังใจด้วยครับผม
100%
ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม